สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดของกิจกรรมสัปดาห์นี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ล็อกอินรายวันกันก่อนครับก็ล็อกอินปกติครับไม่ได้รับทาฟาก้ารอนิเวอร์อีกแล้วครับทุกคนก็จะเป็นฝั่งซ้ายที่ได้รับปกติเนาะฝั่งขวาก็จะเติม12เหรียญครับอันนี้ผมข้ามไปเลยนะครับผม สัปดาห์นี้มีกิจกรรมเดินเรือมาครับผม ก็วันแรกก็จะได้รับ500เพชรนะครับผมก็โหของรางวัลอะไรครับเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูเดินเรือข้างในดีกว่าครับผมเดี๋ยวดูเรือฝั่งซ้ายเรือฝั่งซ้ายกล่องสุดท้ายได้เป็นหนวดดำครับกับถัง20ด้วยอันนี้ก็เหมือนเดิมปกติครับไม่มีอะไรมากเลยเนาะได้ถังรวมทั้งหมด50ถังนะครับเดี๋ยวนี้ฝั่งขวานี่จะเป็นในทัฟฟก้ารอนิเวอร์นะครับผมก็คาดว่าทุกคนน่าจะหมุนฝั่งขวานะครับผมแล้วถามว่าไอตัวของหมวกฟางนี้ได้รับจากไหนก็ได้รับจากการสุ่มแก้วสุ่มถังแล้วก็หมุนวงล้อนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูในกิจกรรมอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในอีเวนต์กันนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพ็คเติมเงินครับผมขอข้ามเลยทุกคนเพราะว่าเติมเงินในสัปดาห์นี้แทบจะไม่มีอะไรคุ้มเลยผมก็เดี๋ยวยังไงก็ข้ามไปก่อนรอลุ้นว่า flash sale จะมีมาไหมแต่ผมคาดว่าน่าจะไม่มีน่าจะมาวันที่12 12นู่นแหละครับทุกคนก็ดู One Piece Box Set กันเลยครับผม One Piece Box Set ข้างบนผมขอข้ามก่อนเลยนะครับก็ไม่มีอะไรน่าซื้อครับผมแล้วก็เลือกผ่านๆมาเลยให้มาดูไอ้พวกข้างล่างนี้นะครับเฮ้ยอันนี้จะเป็นแต้ม refresh กับที่ไม้แรกของรางวัลมาถึง 20,000 เพชรครับได้ คัมภีร์ L1 ครับผมโหไม่คุ้มเลยแพงเกินกล่องได้มา20กล่องเฮ้ยอะไรครับเนี่ย 25,000 30,000 30,000 45,000ตบท้ายด้วย 50,000 เกินไป โอ้โห โคตรจะไม่คุ้มครับผมก็เอาง่ายๆครับสมมติว่ากิจกรรมตีบอสมาน่ะพวกสายเติมอ่ะมันจะได้เยอะเพราะว่าเติมแค่29 บาทอย่างนี้นะครับผมมันก็ได้เพชรกลับมาในราคาที่หลักหลายพันนะครับผมหลายพันเพชรมันก็เป็นแบบทำให้คนที่เติมอ่ะเขามีเพชรเยอะแต่กรณีที่เป็นสายฟรีที่ไม่ได้เติมอย่างนี้ก็เพชรก็จะหายากเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซื้อครับแต่ว่าถ้าคนที่เติมไปแล้วอ่ะเยอะๆถามว่าคุ้มที่จะซื้อไหมก็ไม่คุ้มเหมือนเดิมครับผมเก็บไว้ทำอย่างอื่นจะดีกว่านะครับผมสัปดาห์นี้ก็ ข้ามไปเลยนะครับไปพวกนี้รอซื้อแค่ตอนที่เราแบบจำเป็นจริงๆหรือขาดอะไรยังไงนะครับผมส่วนอันนี้ผมแนะนำทุกสัปดาห์อยู่แล้วไม่ควรพลาดนะครับผมเหรียญหมุนเนี่ย 10,000 เพชรเราซื้อไปเลยได้400เหรียญนะครับผมคุ้มสุดๆส่วนข้างล่างมีอะไรอัปเดตไหมเอ่ย 6,000 เพชร20 กล่อง น่าเสี่ยงปะเนี่ย 6,000 เพชร20 กล่องก็เฮ้ยน่าลุ้นเล่นอยู่นะก็เฉลี่ยตกอยู่ที่กล่องละ300เพชรนะครับผมใครที่แบบเพชรเยอะก็จะจัดมาลุ้นได้นะเพราะว่า มีกิจกรรมใช้เพชรให้ใช้อยู่เนาะ ช็อปฮีโร่โซครับอันนี้ได้รับจากการย่อยตัวละครนะครับผมจะลองแลก10ดาวก่อนเลยได้กี่ตัว1 2ได้เยอะอยู่เว้ยเฮ้ยสัปดาห์นี้ได้3ครับก็สัปดาห์ก่อนหน้านี้มันได้แค่ตัวเดียวนะครับผมสัปดาห์นี้ได้อย่างละ3ก็ได้10ดาวมาอีก9ตัวนะครับผมก็โอเคอยู่ผมเหลือ 19,000 ถังก็จะได้น่าจะได้ประมาณแค่100ถัง ก็โอเคเดี๋ยวผมขอไปเก็บแล้วก็แลกตัวของ10ดาวมาครบก่อนส่วน6ดาว6ดาวผมคาดว่าน่าจะได้แค่5ตัวนะเดี๋ยวผมลอง ลองแลกเลยครับผมอันไหนสีไหนผมขาดว่าเอารูปหัวใจแล้วกัน5อันไหมโอ้โหได้3อัน อะไรครับเนี่ยแม่งงกไว้เกินน่าจะให้สัก5หน่อยก็โอเค3ก็3วะ ไอ6ดาวได้อย่างละ3ตัวครับ10ดาวได้ก็ได้อย่างละ3 10ดาวเราจะได้9ตัวเลยครับสัปดาห์นี้ก็โอเคอยู่มาดูร้านค้าที่เป็นรูปเรือนี้นะครับผมก็ได้รับจากการ สุ่มแก้วสุ่มถังอะไรเหมือนเดิมครับแล้วก็มีในกล่องเปิดให้ลุ้นด้วยเนาะก็ 6,000 เนี่ยแลก10ดาวก็คุ้มนะครับผม 2,000 แลก6ดาวก็คุ้มเหมือนกันมาดูว่าจะมีตัวรอนิเวอร์ให้เราไหมครับทุกคน คาริน่าฮุมะโหไม่มีรอเฉยครับผมก็อะไรครับเนี่ยแม่งยังซ่อนรอไว้อยู่รอยังให้ออกยากอยู่นะครับผม 15,000 กล่องอะไรเนี่ยกล่องขนมตังเมก็ไม่คุ้มเด้อทุกคน 15,000 เรามาแลกตัวละครได้3ตัวกว่าเลยนะหรือว่าแลกเป็นไอ้พวก กล่องหีบ10ดาวเนี่ยได้เกือบ3กล่องเลยนะ shop rank S ครับผมก็อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้อัพตอนเลเวล140นะครับผมของฮีโร่ระดับ S ก็คาดว่าน่าจะไม่มีใครได้ใช้แล้วเนาะฮีโร่ระดับ S ครับใครที่มีก็แลกได้เลยครับผม6ดาวใช้แค่20แต้มครับสายพิเศษใช้40แล้วก็10ดาวใช้400 6ดาวมันได้กี่ตัววะเนี่ยผมจะลอง5ตัวก่อน ได้3ตัวอีกแล้วครับผมอะไรครับเนี่ยทำไมให้น้อยจัง ให้น้อยจังเลยแล้วก็10ดาวให้กี่ตัววะผมจะลอง3ตัวน่าจะได้แค่3ตัวแหละ2ตัวครับทุกคน อ่ะ2ก็2ครับเก็บไว้หมดครับผมเพราะว่า15ดาว1ตัวเราต้องใช้10ดาวเนี่ยมาอัพ9ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นแบบเราหาได้จากช่องทางไหนก็เก็บไว้ให้หมดครับผม สุ่มถังสัปดาห์นี้ครับนี่ได้หมวกไปกิจกรรมเดินได้หมวกไปกิจกรรมเดินเรือแล้วก็ได้เรือไปแลกร้านค้าเมื่อกี้นะครับผมแถมยังมีแบบไอ้พวก candy นี้มาไปแลกอาวุธแลกตัวละครด้วยเนาะ150 ครั้งครับได้ทัฟก้ารอ1ตัวก็เรารับการันตีอีก4ก็ได้วะคือสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้แค่4ตัวนะสัปดาห์นี้ก็จะมาเอาการันตีอีก4ครับทุกคนตอนนี้มี10ดาวได้อีก4เป็น9รับจากภารกิจอีก3เป็น12เดินเรือจาก1เป็น13ครับมันจะสุ่มไม่ได้เลยหรือเป็น13ตัวครับ <laughs> อันนี้คิดแบบชัวร์ๆนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นการสุ่มแก้วเนาะสุ่มแบบ ที่หมุนแบบซุปเปอร์ครับก็ได้กล่องหีบวัสดุเสริมมาเพิ่มก็เอาเหล็กจัดเหล็กให้หมดเลยนะครับผมใครที่ขาดอยู่ก็จัดไปรัวๆครับผมแบบลัคกี้หมุนปกติก็ได้ถังมา30นะครับผมมีก็จัดไปเลยซื้อทุกสัปดาห์นะครับผมส่วนกิจฉายเพชรเมื่อกี้ผมซื้อที่หมุนไป 10,000 เนาะก็มีคาริน่าโรบินครับผมอ๋อก็ยังไม่ดีเลย 350,000 ได้รอ1ตัวครับทุกคน 600,000 ได้เพิ่มมาอีก1ตัวครับยังไม่คุ้มเลยนะส่วนนี้จะเป็นการเก็บแต้ม VP ครับไม่ว่าจะเติมเงินหรือว่าทำภารกิจรายวันได้ทีละ50เนาะก็จะได้รับของรางวัล 10,000 ครับได้รอ1ตัวหูต้องเติมหมดเท่าไหร่วะเนี่ย One Piece Holiday ครับนี่มาถึงไอตัวของร้านค้าที่เราจะแลกนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3วันเดี๋ยวผมไปซื้อไอ้นี่ให้ทุกคนดูก่อน ซื้อที่ refresh ก่อนครับทุกคนก็โอเคเสียไปแค่500เพชร บอกเป็นอย่าง500เพชรสบายสบายเด้อ จัดไปดิครับ ปั๊บ ฮีโร่ไอตัวสายพิเศษใช้50นะครับผมของอาวุธใช้100และก็สายปกติใช้30อันนี้เราสามารถแลกเป็นรอนิเวอร์ได้นะครับผม refresh หาได้นะก็เดี๋ยวผมจะแลกจากตรงนี้สัก3ตัวเดี๋ยวจะนับการันตีแบบสัปดาห์นี้อันนี้ผมจะเล่นทุกกิจนะไม่ว่าจะเป็นสุ่มแก้วสุ่มถังแล้วก็หมุนวงล้อคาดว่าน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ3ตัวคิดว่าเฉลี่ยนะผมจะคิดจากสุ่มการันตีได้4ตรงนี้3ก็เป็น7ครับภารกิจอีก3เป็น10เดินเรืออีก1เป็น11ครับตอนนี้เราจะได้ชัวร์ๆคือ11ตัวแล้วก็หวังว่ามันจะออกจากสุ่มอีกสัก2ตัว3ตัวนะครับผมจะได้เป็น15ดาวพอดีครับผมคาดว่ามันจะมานะเดี๋ยวมาดูกันครับ600ถังผมมันต้องมาแหละครับทุกคน Arena Challenge นี้ก็สัปดาห์นี้ไม่มีอะไรคุ้มเลยนะก็คือถ้าใครที่ซื้อ12เหรียญสัปดาห์นี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรไม่คุ้มอ่ะมันลืมใส่ตัวรอนิเวอร์แน่นอนผมว่าเพราะว่าปกติมันจะมีของที่ยาวกว่านี้ดูอันนี้ให้แค่ถังนะครับผมดูดิ12เหรียญคือแลกแค่ถังกับแก้วไม่กี่ถังครับคือแบบ โคตรไม่คุ้มเหมือนทุกคนอย่าพลาดที่จะไปซื้อเชียวนะแบบพลาดเลยใครที่ไปซื้อเนี่ยส่วน Lucky Point นี้ก็คุ้มอยู่ครับผมมันเป็นของรางวัลที่คุ้มค่าที่เราจะเสียไป22เหรียญเพราะว่ามันได้พวกรอได้เพชรได้อะไรกลับคืนมาก็เยอะพอประมาณอยู่นะครับผมนี่9ดาว10ดาวก็คุ้มค่าที่จะซื้ออยู่ได้กี่ตัวครับเนี่ย2 3เฮ้ยได้3เองเหรอก็โหโดนลดจำนวนไปด้วยครับผมปกติมันจะได้4ตัวเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมจัดไปได้เลยส่วนอันสุดท้ายจะเป็นการเติมเงินครับผมจัดไปแล้ว1เหรียญผมรอเติมตอนที่มันคล่อมกิจกรรมอะครับผมก็คือตอนก่อนจะ10โมงอะถ้ามัน refresh ประมาณเที่ยงคืนอะมันจะอัปเดตกิจกรรมตรงนี้เข้ามาแล้วมันจะเหลือกิจเดิมที่ยังคงเติมได้อยู่อะก็คือถ้าเราเติมกิจนั้นอะเราจะได้รับของรางวัลตรงนี้2ต่อเลยผมเลยจัดครับผมคือผมจะรอเติมแค่ตอนที่มันเข้างั้นแหละอุดหนุนไป29บาทครับผมช่วยเกมไปแต่ก็มีบางสัปดาห์ที่เติมทุกวันวันละ29อยู่นะแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็อย่างที่แจ้งครับเมื่อกี้ผมเติมไป29บาทผมก็ได้กิจกรรมตีบอสด้วยแล้วก็ได้ของรางวัลจากไอ้นี่ด้วยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมได้2ต่อนั่นเองเพชรก็ได้เยอะถังก็ได้เยอะ แถมยังได้ที่สุ่มตีบอสแล้วก็ได้แบบที่เอามาเปิดในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมก็กิจนี้ผมสรุปได้เลยว่าผมสรุปให้ครับกิจกรรมนี้ไม่คุ้มนะครับผมสำหรับใครที่มีทาฟาก้ารออยู่แล้วหรือว่าแบบไม่อยากได้ไอ้เจ้ารอนิวเวอร์ไม่คุ้มครับไม่ต้องเล่นเลยนะแต่ว่าใครที่อยากได้รอเป็น15ดาวยังตามหารออยู่ก็เล่นเลยก็ได้ครับผมอย่างน้อยๆมันก็มีแบบทาฟาก้ารอนิวเวอร์ให้เราครับผมแต่แพ็คเขียวไม่แน่ใจว่ามันออกง่ายหรือว่าออกยากเลยนะเนี่ยไอ้แพ็คเขียวเนี่ย ปั๊บโหลบินอยู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบไม่ได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าผมจัดไป 8,000 เลย ID นี้ผมไม่ได้ครับผมแต่สัปดาห์นี้ก็ไม่แน่ครับเดี๋ยวทดลองเปิดให้ทุกคนดูแต่สัปดาห์หน้าก็ นามินิวเวอร์นะครับผมอย่าลืมเก็บถังไว้รอมันด้วยนะนี่คือสิ่งที่ผมได้มาครับจากการเติม ข้ามกิจกรรมครับผมมาดูว่ามันจะออกดีหรือเปล่า5ถังก็เปิดอะครับผมเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย50มาเยอะเกิน เกลือล้วนๆครับผมก็โอเค ลืมเปิดกล่องตีบอสไปอีก2กล่องครับผมก็เดี๋ยวเก็บไว้สำหรับกล่องเนี่ยมันสามารถเก็บได้นะเดี๋ยวไอ้กิจกรรมตีบอสหน้ามาผมค่อยเปิดก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกเหมือนเดิมครับเพราะว่ากิจตีบอสอันนี้มันวนกลับมาบ่อยมากเลยเนาะ ก็โอเคสำหรับสัปดาห์นี้ก็ โอ้โหทุกคนผมลืมแลกไอ้นี้ว่ะแม่งเสียดายครับผมโห 1,000 แต้มได้10 ดาวกับคัมภีร์ไอ้นี่เลยนะเนี่ย พลาดเลยอะไรครับเนี่ยผมมีหนวดขาวอัพลงนี่แล้วนี่ว่ะ หนวดขาวอัพลง L2 แล้วนะครับผมใครที่อยากเล่นหนวดขาวหลายๆตัวนะก็โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่มีถังมีอะไรก็ดองรอตัวของนามินิเวอร์ก็ได้ครับผมของในร้านค้าก็ไม่คุ้มของที่ได้รับจากการสุ่มอะไรก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าใครที่อยากได้ไปรอนิวเวอร์ก็ต้องจัดครับส่วนตัวผมจะเล่นอยู่แล้วทุกกิจกรรมเหมือนเดิมครับสุ่มถังสุ่มแก้วแล้วก็หมุนวงล้อครับผมเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้ทาฟาก้ารอ15 ดาวหรือเปล่าสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์ที่แล้วผมยังติดอยู่ที่10 ดาวนะครับผมสำหรับ ID หลักคือสุ่มการันตีได้4ตัวสุ่มได้อีกตัวหนึ่งส่วนแพ็คเขียวเปิดไปเยอะๆไม่ออกเลยครับทุกคนเนี่ยให้ดูว่าออกไม่ออกคือได้10 ดาวไม่มีเพิ่มสักตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ในไอตัวของ ที่เศษผมจะหาว่าเฮ้ยพี่ดองไว้หรือเปล่าเนี่ยครับทุกคนไม่มีดองไว้เลยก็แม่งไม่ออกจริงๆนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครที่ดูอยู่เป็นประจำยังไม่ได้กดติดตามผมก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่กดไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดตอนที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมีโค้ดอะไรใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ